โอเคครับขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอยู่ๆมาวาดรูปได้ยังไง ก็วันนี้จะมาสอน สอนการวาดร่างกายนะครับ ให้ให้มันสมส่วนให้มันเหมาะสมทุกส่วนเท่ากันแล้วรู้สึกว่า โอ้ว้าวนี่แหละสัดส่วนที่แท้จริงนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนกัน โดยวิธีที่เราจะใช้ในวันนี้กับ การวาดร่างกายเนี่ยก็คือวิธีเทียบสัดส่วนนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าเขาคิดกันมาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่ามันมีอยู่แล้วหรือเปล่า แต่คือผมรู้วิธีนี้เองนะครับผมก็คือการเอาอย่างเช่นแบบเอาส่วนหัวมาเทียบกับส่วนตัวหรือว่า เอ่อลำตัว อะไรประมาณนี้นะผมมาเทียบกันว่าส่วนนี้กับส่วนนี้มันต้องเท่ากันนะ มันถึงจะพอดีเออประมาณนั้นนะผมเผื่อใครไม่เห็นภาพวันนี้เราจะมา สอน เอ้ย เราจะมอง เออ นั่นแหละ สอนวาด วาดสอนให้ดู โอเค อันนี้ก็กระดาษรีไซเคิลนะครับผม เราต้องรักโลกใบนี้เข้าไว้นะฮะผม นี่นะฮะกระดาษรีไซเคิลของเพื่อนคนหนึ่ง มา อย่าใช้กระดาษทิ้งขว้างนะ เริ่มแรกเราก็ต้องวาดหัวก่อนเลย หัวกลมๆ อันนี้อาจจะไม่สวยมากนะครับผม เพราะว่า เรา เรา เราจะให้เห็นภาพ แบบนี้ก่อน เออ มัน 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 มันมืดไปปะ เรือดินสอไม่ชัดเลยอะ เข้มข้นถึงใจ โอเค มาแล้ว นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยววงกลมมันมืดไป เดี๋ยวผมวาดเพิ่มก่อน โอ้โห เข้ม เข้มยิ่งกว่ากาแฟนะ โอเค ประมาณนี้ เราจะได้วงกลมและอันหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะต้องวาดนี่ฮะ เส้นตรงนะครับผม เพื่อกำหนดจุดกึ่งกลางของใบหน้า ว่า หน้าเรามันควรเป็นยังไง ซึ่ง ก็ลายเส้นผมมันอาจจะขัดตาบางคนไปหน่อย เพราะว่า แก้มมันแก้มกับคางมันค่อนข้างจะเหลี่ยมนะผม เพราะว่าผมวาดผู้ชายบ่อยนะ จนมันชินมือไปแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือโครงหน้าสอนไปแล้วหลายคลิปมากเลย แล้วก็ เออว่ะ วันนี้เราก็สอนอะไรวะ เออช่างมัน แล้วก็จากนั้นผมก็คือกระดูกสันหลังนะจ๊ะ จะพูดจ้าทำไมวะ นี่เราวาด อันนี้เป็นโครงมาแล้ว กระดูกสันหลัง ป้าง ใครกลัวไม่ตรงก็ไม้บรรทัดเลย แต่เรา เรา เราต้องฝึกนะผม ฝึกแบบไม่ใช้ไม้บรรทัดนะผม เพื่อความ professional ไม่ใช่ professional หรือ professional แต่เป็น professional นะครับ ฮันแน่ แค่นี้ก็ยังจะเล่น โอเค ต่อไป เราก็ต้อง เอ่อ อะไรวะ ต่อไปเราต้องทำอะไร เอ้ย โอเค เสร็จแล้วพอเราวาดได้ประมาณนี้แล้ว เราก็วาดบ่าลงมา บ่านี่จะต้องเฉียงลงมาจากข้างบน มันไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองแนวไหนนะ ถ้าเกิดว่าเรามองแนวด้านตรงอ่ะ มันก็ต้องแบบ เออเอียงลงมาหน่อยนะ ให้ว่าคนอ่ะนะ ด้วยความที่เป็นคนนะ เสร็จแล้วก็ตีเส้นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเราจะวาดส่วนหน้าอกละ ส่วนหน้าอกเราก็จะวาดออกมา เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ปั๊บ เสร็จแล้วนี่ได้เวลาเทียบสัดส่วนละ ซึ่งตรงหน้าอกอ่ะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ความ มันจะเล็กกว่าหน้า นิดนึงนะ ถ้าเขาเรียกว่าอะไรวะ เทียบระหว่างตรงเริ่มต้นมา เอานิ้วโป้งแตะลงไปตรงไหปลาร้าตรงกลางเลยนะ ตรงบุ๋มเข้าไปอ่ะ เอ่อ ถ้าเป็นในร่างกายเราก็จะประมาณตรงนี้นะ แล้วเราก็แตะประมาณตรงนี้ก็คือจุดที่ เอ่อ เราจะวาดกล้ามหน้าอกนะผมเป็นตรงกลางข้างใต้ของกล้ามหน้าอกก็คือเอามาเทียบกัน มันจะเล็กกว่าหน้านิดนึงนะผม อ่ะลองเทียบดู ชึบ ชึบ ถ้าได้ประมาณนี้ก็โอเค อาจจะลดขนาดหน้าลงมาหน่อยก็ได้นะผม มันจะได้แบบดูแบบ ให้มันเป็นผู้เป็นคนนะ ไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็วาดหัวไหล่มา อ่า หัวไหล่กลมๆ อาจจะกลมประมาณนี้ โอเค วาดให้มันเห็นไว้ก่อน อ่ะ ว่านี่คือหัวไหล่นะ แล้วพอเราจะทำอะไรต่อไปเนี่ย เราก็ทำง่ายๆแล้วนะ ผมจะวาดจุดอื่นต่อ โอเค มาต่อมาเป็นส่วนลำตัวนะครับผม ส่วนลำตัวก็จะตีลงมาอย่างนี้เลยนะฮะ ลากตรงมาเลยนะ แนะนำเวลาวาดให้วาดแบบผ่อนคลายนะผม ไม่ต้องเก่งนะ เวลาวาดอะให้เราขีดแบบ แบบ เหมือนแบบสะบัดมือเฉยๆสะบัดสะบัดอ่อนๆสะบัดเบาๆนะ อย่าไปแบบจิ้มแล้วก็กดแบบ อย่างเงี้ยไม่ได้นะเราต้องแบบฟูโอ้น้ำพัดโอ้ลมพัดตรงนี้ลมเย็นจังเลย แบบเนี้ย มันจะ มันจะเรียกมันจะได้ผลมากกว่า เพราะว่า อาเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเวลาเราฟันดาบอะเวลาเราฟันเร็วๆใช่ปะฟึบมันตรง มันมันไม่มีแบบบือบื้อบือบื้อบือบื้อบือแต่ถ้าเกิดเราฟันช้าๆแบบ เราสโลมือตัวเองแบบ ค่อยๆง้างแล้วก็ค่อยๆแบบปาดแบบฟืดอย่างนี้ไปอะใช่ไหมมันจะมันจะสั่นเพราะว่าดาบมันหนักลองคิดสภาพถือมือข้างเดียว มันก็จะแบบงึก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 ประมาณนี้เลยการวาดรูปก็เหมือนกันนะเปรียบเทียบอะไรยาวเหยียดเลย โอเค มาวาดลำตัวของเราต่อ พอวาดให้ได้ประมาณนี้นะผม ลำตัวกับหน้าอกเนี่ยของอันนี้เลยนะ ทั้งก้อนเลยนะ เนี่ย นี่ผมตีเส้นให้ดูฟืบฟืบทั้งก้อนตรงนี้นะผม มันจะ พอๆกับตรงลำตัวตรงนี้นะผม อ่า ประมาณนี้เห็นไหม จะลองเทียบดูแล้วเนี่ย มันจะพอๆกันนะผม อาจจะมีแบบเล็กกว่านิดหน่อย เพราะว่าผมตีเส้นไม่ตรง <laughs> นะผม เสร็จแล้ว เราก็ต้อง วาดนี่ครับผม นี่จะเป็นส่วนที่เรียกว่าสะโพกนะ ใช่ สะโพกกับเอวอันเดียวกันเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ ช่างมันแล้วกัน นะ ประมาณนี้ โอเค เรามาทำแขนของเราต่อ แขนเนี่ย เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า เลขาคณิตมาช่วยนะครับผม ซึ่งไอ้ที่ผมวาดอยู่ทั้งหมดเนี้ยมันก็แทบจะเป็นเลขาคณิตหมดเลยใช่ไหมผม อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สี่เหลี่ยมคางหมูอีกอันนึง อันนี้วงกลม วงกลม อันนี้อะไรวะ อันนี้เส้นดินสอ เออ โอเค เราจะทำประมาณนี้ครับผม เราจะวาดสามเหลี่ยมออกมาประมาณนี้ ให้มันชี้ออกมาประมาณนี้นะผม นี่ ชี้ออกมาทางนี้นะ อ่า สองข้างเลย ฟึบ เสร็จแล้ว เนี่ย คุณผู้ชมลองฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผม ไม่ต้อง ไม่ต้องทำตัวอักษร ไม่ทำ ไม่ต้องทำตัวลูกศรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าพยายามฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผม มันจะชินเองนะ แล้วเราจะรู้ว่าตรงไหนควรวาดตรงไหน ตรงไหนไม่ควรวาดอะไรนะผม เสร็จแล้ว แล้วก็วาดแขนมาเลยฮะ วาดแขนตรงๆมาก่อนเลยก็ได้ ยังไม่ต้องมี ไม่ต้องมีเฉปอะไรมากมายนะผม อ่า เสร็จแล้ว พอถึงตรงนี้ครับผม ตรงสะโพกไอ้เส้นตรงนี้เลยนะ เราวาดลูกกลมๆไว้อันนึง ตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่า ข้อศอก นี่นะครับผม อ่า เมื่อกี้มันวาดในตรงข้อศอก นี่คือข้อต่อของข้อศอก นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ วาด เส้นตรงสองอันมาอีกอันหนึ่ง อันนี้คือมือ อ่า อันนี้คือแขน แขน แขนท่อนล่าง ไม่ใช่มือ มือมันอีกอันหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะผม มันจะได้ประมาณนี้เลย อันนี้คือการวาดแบบเทียบสัดส่วนที่ผมหมายถึงนะครับผมก็ สำหรับใครที่เข้ามาชมมาแลก็มาไล่ได้ในรายการ อยู่ๆมาสอนวาดรูปได้ไง นะครับ ชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ มันต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปละ <laughs>